Just anyone อืมรีโมทแอร์หายไปไหนก็ไม่รู้ โอ้ รีโมทแอร์หายไป Gotta push it down. So hot อะ อุ้ย โอ้โอ้โอ้โมเน่มาไล น่าเกลียดมากทุกคนที่ที่เคยพูดไป อยากจะลบประวัติศาสตร์ ฮัลโหล มาไลฟ์แป๊บนึงเพราะเดี๋ยวจะซ้อมแล้ว คือแบบทุกคนใช่ปะ ว่าแบบช่วงเนี้ยหนูซ้อมทุกวันเลยแบบซ้อมละครเวที แบบทุกวันเลยแบบ ทุกวัน รอดู vlog ได้เลย vlog อะไรอะ <laughs> Rumor นะ vlog Rumor very soon สู้ๆนะเว้ย ขอบคุณนะเว้ย ทุกคนคือหนูนอนดึกใช่ป่ะแล้วเป็นภูมิแพ้แล้วตามันก็บวมแล้วตาไม่เท่ากันอะเห็นปะ คือมันซ้อมทุกวันแต่ว่าหนูซ้อมซ้อมละครเวทีใช่ไหมแล้วก็ซ้อมงานอื่นด้วย มันเยอะมาก ดีจ้า ดีจ้า สวัสดีค่ะ
อุ้ยโมเน่
ไลฟ์อยู่นะคะ
วันนี้มึงเป็น center นะโมเน่เป็น center เพลง Rumor
คะ
ไม่ใช่
อะไรอะ
ไลฟ์อยู่ปะ
ไลฟ์อยู่ คืออะไรอะ เย่งานอื่น งานอื่นก็งานพี่ป๊อปนั่นแหละ เสื้อสีชมพูด้วย เห็นไหม แบบนั้นหนูขืน อะไรอะครู
เปล่าขำเลย
<laughs> บ๊ายบายค่ะ ทุกคนก็รู้ใช่ไหมว่าหนู เป็นคนขี้เขินมาก ถ้ามีคนมาอยู่รอบๆเวลาไลฟ์แล้วหนูก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วหนูก็ทำเป็นอ่านเมนต์ วันนี้หนูไปเรียนพิเศษใช่ปะ แล้วก็มีแบบคนเดินมาทักว่าแบบว่าแป๊บนึงนะ พี่ส่งอาหารเขาทักมา โอเค แล้ว เราก็ไปเดินห้างใช่ไหม แล้วแบบว่าอยู่คนเดียวใช่ปะ แล้วก็แบบมีผู้หญิงสองคนอยู่ข้างหลังใช่ไหม เรา เขาก็แบบว่า คุยอะไรกันสักอย่างเนี่ยแหละ หนูไม่รู้ ตอนแรกหนูไม่ได้สนไม่ได้สังเกตใช่ไหม แล้วสักพักหนูรู้สึกว่าเสียงมันดังขึ้น หนูก็เลยคิดว่า คือเขากำลังเหมือนคุยอะไรที่มันสนุกมากๆอยู่แล้วหนูก็ไม่ได้อะไรใช่ไหม แล้วสักพักหนูก็ได้ยินว่าถามเลย ถามเลย เออใช่เปล่าใช่เปล่าถามเลยถามเลยใช่ปู่อะได้ยินอย่างเงี้ยแล้วหนูขึ้นบันไดเลื่อนใช่ไหมแล้วเขาก็ขึ้นเหมือนกันแล้วเขาก็เหมือนพูด ขึ้นมาว่าแบบพูดขึ้นมาแต่แบบไม่ได้มาแบบ เดินมาพูดกับหนูอะแบบแค่สวัสดีค่ะแบบแค่พูดขึ้นมาเฉยๆแบบอยู่ข้างหลังอะแล้วก็อยู่ดีก็พูดขึ้นมาว่าแบบ ว่าแบบใช่โมเน่ บี เอ็น เค หรือเปล่า แล้วหนูก็เลยเออใช่ค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาเคยอยู่โรงเรียนเดียวกับหนู แล้วก็เคยเรียนบัลเล่ต์ที่เดียวกับหนูด้วย <gasps> ไม่สบายเหรอ ไม่ได้ไม่สบายนะ แค่ อาจจะไม่ได้พูดวันนี้ แบบวันนี้ไม่ได้พูดอะไรเยอะ ก็เลยอาจจะเสียงไม่ค่อยดีปะ หน้าเหมือนป่วยปะ ไม่ได้ป่วยนะ ให้มาดูย้อนหลังนะ เจ้าหมาติดงาน ว้าว ติดงาน สู้นะ ร้อนอะ แค่แบร์ ไม่ใช่ของหนูนะ ของ member ท่านอื่น อันนี้คือเป็นเทศกาลที่ของแฟนคลับมาส่งนะ และของมันก็จะเต็มเลย ของหนูอยู่ตรงนั้น หนูยังไม่ได้ไปหยิบเลย เดี๋ยวหนูเดินไปหยิบละ หิวอ่ะทุกคน ทุกคนนี่หนูอาจจะไม่ได้พูดเลยนะเพราะว่า เพราะว่าวันนี้ไม่ได้พูดเลยเลยอะแบบคือวันนี้ไม่ได้อยู่กับคนที่แบบเป็นแบบคนพูดเยอะๆแล้วมันมันไม่มีอะไรให้พูดอะทุกคน เพราะว่าตื่นมาก็อยู่บ้านใช่ปะแล้วก็รีบออกไปเรียนพิเศษแล้วออกไปเรียนก็แบบ เพื่อนข้างๆก็ไม่ได้คุยกับหนูเลยคือแบบหนูไปเรียนหนูจะแบบมันระบายคือหนูไปเรียนพิเศษใช่ปะแล้วแบบว่า คนคน <laughs> เขาจะฝัดมาเจอป่าวะ คนอย่าไปตัดนะแบบ <laughs> ไม่เอาดีกว่าแต่ว่าเอาเป็นว่าแบบหนูแบบไม่ได้คุยกับใครเลยที่เรียนพิเศษอะแบบ ดูทุกคนแบบเป็นแบบไม่มีใครคุยกันอะมีแค่คนเดียวที่หันมาชวนหนูคุยก็คือแบบมีผู้หญิงข้างหน้าหันมาชวนหนูคุย นอกนั้นก็คือแบบไม่ไม่มีใครให้คุยด้วยเลยทุกคน นั่นแหละก็เลย ไม่ได้พูดอะไรเลยวันเนี้ย พูดมากสุดก็น่าจะพูดกับกับคนนั้นแหละที่เขามาทัก สติชน่ารักใช่ไหมหนูชอบสติช แต่ไม่ใช่ของหนูนะอันนั้น เรียนพิเศษเอาไปเรียนไม่ได้เอาไว้คุย ก็อยากคุยมีอะไรปะ พี่เรียนปะล่ะก็ไม่ <laughs> พี่ทำงานอยู่นี่ วันนี้ซ้อมกี่โมงซ้อมห้าโมง พรุ่งนี้จะไปย้อมสีผมแล้วทุกคน เย่ ห้องนอนมาทำไงดี ต้องเลิกนอนดึกก่อน ต้องเลิกนอนเช้าก่อนที่จะถาม เอ้ยอย่าเพิ่งวีนไม่ได้วีนพูดปกติพูดปกติเนาะ วันนี้สเตจเชียงใหม่มีเต้นรูเมอร์เห็นแล้วพี่ทีมงานเอามาให้ดู เลิศมากทุกคน ยอมเสียอะไร สีดำครับสีเดิมอ่ะทุกคน ย้อมสีเดิมย้อมผมให้เป็นสีเดิมเก็บปะ แล้วหนูก็พูดทุกไลฟ์แล้วทุกคนก็ถามทุกไลฟ์ว่าจะย้อมผมสีอะไร ก็ย้อมสีเดิมเนี่ยสีอะไรตอนนี้ก็สีนั้นแหละแค่เข้มขึ้น ทุกคนหนูรู้สึกว่าหนูค่อนข้างแบบ คือทุกคนจะรู้สึกป่ะว่าเวลาเจอตัวจริงอะหนูจะหนูจะแบบเอิ่ม ไม่ไม่ห้าวเท่าเวลาไลฟ์หรือว่าทุกคนไม่รู้สึกแบบนั้น แต่หนูรู้สึกว่าตัว Oh my god สวัสดีค่ะ
โอ้ ว้าวพี่แพรว ไม่
สวัสดีค่ะ
ทำไมต้องเสียงสองอ่ะพี่แพรว ทำไมเสียงที่คุยกับหนูมันไม่ใช่แบบนี้อ่ะ
ไลฟ์อยู่นะ
เอานะ มันใครมีโค้ดบ้าง
เฮ้ยอะไรที่เขาไลฟ์อยู่พูดดีๆนะ
อะไรจ๊ะโทษจ้ะ
ส่ง น้องเกรฟไปทำอะไรตรงนั้น สวัสดีค่ะ ปริเมน
ทำอะไรอ่ะ
เกฟมันจะพังเลยเห็นไหมมันสั่นนี้
พูดให้ได้ยินบ้าง
เมื่อกี้ได้โพส
หนูบอกแล้วว่าหนูขี้เขินนะทุกคน หนูเขินอะหนูไม่รู้จะพูดอะไรอะเวลามีคนอื่นเข้ามา ไม่ได้เขินไม่อย่างนี้เขาเรียก social anxiety แหละ โหตะกี้ครูวันเข้ามาหนูก็เขินทุกคนอย่ามา ไม่คือหนูจะพูดก็คือทุกคนรู้สึกป่าว่าตัวจริงหนูอะ รู้สึกหนูรู้สึกว่าตัวจริงมีความแบบ sweet มีความแบบ kind มากกว่าเวลาไลฟ์ซึ่งหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมอะเหมือนแบบพอทุกคนพูดเป็นตัวหนังสือแล้วมันไม่มีเสียงมั้งแล้วหนูก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะสื่ออะไรนึกออกปะแบบ สมมติมีคนพิมพ์มาว่า เรียนพิเศษมีไว้ให้เรียนไม่ได้มีไว้ให้คุยอย่างเงี้ยคือถ้าสมมติเจอตัวจริงเขาอาจจะแบบเรียนพิเศษมีไว้ให้เรียนไม่ได้มีไว้ให้คุยแต่เวลาแล้วแบบพิเศษมีไว้ให้เรียนไม่ได้มีไว้ให้คุยอย่างเงี้ยแล้วหนูก็จะแบบ เอ้าอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะมันแบบ lost in translation อะ translation อะ คือ คราวที่แล้วแกก็เขินคือวันเออหนูบอกแล้วว่าเขินทุกคนมันแบบมันขี้เขินมันน่ามันอายเขาจะมันอายตัวเองแบบทำอะไรอยู่เนี่ย อวยพรให้เซฟไฟหน่อยได้ไหมงับคืนนี้ญี่ปุ่น ไปทำอะไรที่ญี่ปุ่นเซฟไฟนะ ไปด้วยสิ ขอไปด้วยสิ ขอให้เที่ยวอย่างสนุก ทำไมในเรียนจับมือไม่เขินงี้บ้าง ก็หนูไม่ได้เขินทุกคนนี่หนูเขินคนอื่น หนูไม่ได้เขินแฟนคลับอะหนูเขินหนูเขินคนรอบตัว เธอดูห้าวเฉพาะในดูออกตอนเล่นเกม ก็ตอนเล่นเกมมันก็ต้องเล่นอย่างจริงจังทุกคนเข้าใจปะ แต่ก็เอาเหอะหลายคนหลายมุมมอง สวัสดีโมเน่ สวัสดี เราดูละครเวที เราดูเลยหนูเล่นเป็นเด็กเด๋อ หนูเล่นเป็นแบบเด็กเด๋ออะ แบบเด๋อเลยอะ เลือกคนเขิน ใช่หนูเลือกคนเขิน หนูมีเขี้ยวด้วย กุดปะ โมนี่สกปรก ชุดนี้น่ารักหรอ น่ารักสิเพราะว่าฉันไม่ได้ซื้อเองฉันโดนจับแต่งตัว แต่มันนุ่มดีนะหนูก็เลยชอบใส่มันแบบ มันแบบว่าเวลาอยู่ในห้องแอร์ที่มันหนาวๆแล้วมันทนได้อะเออ จะได้ไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวที่มันหนักๆนี่ดูนุ่มนิ่มมาก เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ตอนแรกเมื่อวานจะไลฟ์เดือตอนดึกๆ แต่ว่าก็ไม่ได้ไลฟ์ ทุกคนแต่หนูภูมิใจมากเพราะว่าเพื่อนหนูอะ แชร์ไฟล์มาให้ทำใช่ไหมข้อสอบเสร็จอะแล้วมันเป็นแบบอันรวมข้อยากอะแล้วหนูทำได้ ตั้งแบบมีสามข้อทำหนูทำได้ตั้งสองข้อรู้สึกภูมิใจมากเพราะมันเป็น reading <laughs> วันเกิดปีนี้วาดอะไรวาดหนูกับ มิมิกิว เมื่อไหร่ข้าวจะมาส่ง เก่งอะ ทุกคนดูปากกาหนูมันจริง หนูใช้ปากกาของปลอมนะ เพราะว่าของจริงหนูพังไปร้อยอันละ แล้วเล่นพังไปสองอันนะ ก็เลยพอแล้ว หนูซื้ออันละร้อยกว่าบาทใช้ดีกว่า เดี๋ยวก็พังใหม่ สั่งโนสั่ง สั่งสปาเกตตี้ แต่เป็นเส้นฟูซิลี่ ยังไม่ได้กินอะไรเลย กินอะไรยังครับ วันนี้กินไปแค่ sourdough กับไข่ดาวตอนเช้า แล้วก็ อุ้ยข้าวมาแล้ว รอได้เปล่าทุกคน วันจันทร์นี้วันเกิดแกแล้วนี่ มีความสุขมากนะ ขอบคุณค่ะ ทุกคนข้าวมาแล้วไปเอาข้าวก่อนนะ ยังไม่ไม่ได้ปิดไลฟ์นะ แต่ว่า เดี๋ยวจะค้างไว้ก่อน อย่าเพิ่งไปนะ เดี๋ยวมากินโชว์ <laughs> ชอบกินร้านนี้มาก แบบมากมาก มันอร่อยมากทุกคน โอ้ ฮอตมาก ทุกคนจำได้ไหมว่าวันเกิดปีที่แล้วหนูใช่ไหม เพื่อนหนูที่อยู่ที่ฟินแลนด์ใช่ไหม ส่งดอกไม้มาให้ หนูก็กำลังลุ้นอยู่ว่าปีนี้เพื่อนหนูจะส่งมาให้ไหม แต่ว่าเพื่อนหนูอ่ะ ทุกคนหนูอยากไปโคเปนเฮเกนมาก คือหนูอิจฉาเพื่อนหนูคนนี้มากที่เขาอยู่ฟินแลนด์ใช่ปะแล้วเหมือนพอมันฟินแลนด์แล้วมันก็นั่งรถไฟไปได้หลายที่เลยอะแบบเพื่อนหนูนั่งรถไฟไปไปเที่ยวอะแบบไปไปเที่ยวเองอะเออ ยังอยู่โรงเรียนอยู่เลยอะไปไปแบบอังกฤษเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเห็นไปเห็นไปสเปนไปไปอิตาลีด้วยอะแบบอิจฉาเขาเขาก็นั่งแบบรถไฟไปโคเปนเฮเกนได้ด้วยอะหนูอยากไปบ้างอะ แบบมันดูแบบไปง่ายมากเลยอะ ไหมทำไมมันค้างปะวะค้างปะ นั่นแหละ กำลังลุ้นอยู่ว่า เพื่อนจะส่งมาให้ไหม แต่ว่าเพื่อนทักหนูมาว่าอยากได้อะไรไหม แบบส่งรูป บวชเอ้ยโบสถ์มา <laughs> เรื่องอยากได้อะไรไหมหนูก็เอิม หนูไม่ได้เป็นคริสเตียนด้วยซ้ำไปยุโรปบ้าง ไปเลย ไปเลยไปเลย หนูเคยไปยุโรปแค่ครั้งเดียวตอนเด็กๆ หนูชอบที่สุดของยุโรปน่าจะเป็น สเปนนะจริงๆไม่คิดว่าตัวเองจะชอบสเปนที่สุดแต่หนูก็ชอบสเปนที่สุด หนูก็ไม่ได้ไปครบทุกประเทศนะหนูไป นิดเดียว ตอนแรกหนูคาดหวังกับฝรั่งเศสมากแต่จริงๆก็ ที่หนูไปอ่ะไม่ได้อะไรขนาดนั้นอาจจะพอหนูไปแป๊บเดียวสองสามวัน ทุกคนหนูเคยเล่าเรื่องนี้ทุกคนฟังยังว่าหนูเคย เราจะเล่าให้ฟังก็คือ จันใช้มีแข่งกีฬาของกำลังใจหน่อย สู้ๆนะคะตรงกับวันเกิดด้วย จุ๊ๆนะ นี่เคยไปแค่ญี่ปุ่นกับมาเลเองไปเลยเร็วๆ โก ไปรับสัมผัสประสบการณ์ชีวิต หนูอยากไปแลกเปลี่ยนมาเลยหนูอิจฉาทุกคนมากที่แบบว่า ไปได้ไปแลกเปลี่ยนอะเห็นแบบเขามีโครงการของรัฐใช่ปะที่ที่เขาไปจับฉลากประเทศกันอะโหหนูกำลังคิดอยู่เลยว่าถ้าหนูแบบ ถ้าหนูได้ถ้าหนูแบบได้ได้มีโอกาสหนูอยากจะไปบ้างอะหนูอยากไปมากเลยทุกคนหนูอยากไปแลกเปลี่ยนมาก คือหนูจะเล่าให้ทุกคนฟังใช่ไหมว่า หนูอะ เคยไป ขึ้นเรือใช่ปะ อย่าพูดชื่อเรือให้ฟัง มันชื่ออะไรนะ เรือที่มันเป็นเรือสำราญอะ ที่เมื่อก่อนมันดังๆอะทุกคน จำชื่อไม่ได้ว่ะ คือเรือมันใหญ่มากแบบโคตรโคตรอะคือหนูจริงๆนะถ้าสมมติใครที่ชอบเรือชอบอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ทุกคนลองขึ้นเรือสำราญอะคือมันมันสุดยอดมากคือตอนนั้นหนูเด็กมากๆแบบหนูอายุแค่แปดขวบอะแล้วหนูก็ไปขึ้นเรือใช่ปะ ข้างในมันแบบมีห้างมีแบบมีร้านนู่นร้านนี่มันใหญ่แบบใหญ่แบบไม่รู้จะจินตนาการยังไงอะแบบมันใหญ่มากอะ เดี๋ยวนะมันชื่อเรืออะไรวะอืม Royal Caribbean หนู Royal Caribbean ใช่ไหม มันใหญ่มากแล้วข้างบนมันหนาวแบบหนาวมากแบบข้างบนสุดที่เป็นดาดฟ้ามันเย็นแบบเย็นมากแต่มันแบบมีแบบสวนสนุกมีแบบสวนน้ำอะไรเงี้ยเออแล้วแล้วแบบว่าหนูก็หลงกับแม่เว้ยที่หน้าลิฟต์ของแบบของ ของแบบทางเชื่อมระหว่างข้างในกับข้างนอกเรือ อืม ข้างในกับข้างนอกที่เป็นสวนน้ำอะ แล้วแบบ ตอนนั้นอะ หนูก็ยังพูดอะไรไม่เป็นประโยคเลยภาษาอังกฤษอะหนูก็แค่แบบว่า เออเออ I'm lost my mom อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบคือโชคดีนะที่แบบบนเรือมันมี มีคนไทยอะเออดูหนูไปเจอคนไทยหนูถึงแบบ แม่หนูชื่อนี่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 แล้วเขาก็หาแม่มาให้อะคือแบบหนูจำไม่ได้แล้วว่าหากันเจอได้ไงแต่แบบหนูแบบตอนนั้นหนูจะตายอะทุกคนคือ เหมือนอยู่หน้าลิฟต์ใช่ป่ะแล้วแม่แบบอะไรสักอย่างนึงแน่แหละแล้วหนูเดินไปไหนไม่รู้แล้วเดินกลับมาอีกทีแม่หายไปแล้ว แล้วหนูไม่มีโทรศัพท์ด้วย ใช่ตอนนั้นหนูยังไม่มีโทรศัพท์เลย มีแค่ iPad และ iPad ไม่ได้อยู่กับหนูด้วยหนูไม่ได้เล่นโทรศัพท์ไม่ได้เล่น iPad อะ ทุกคนหนูแบบ ร้องไห้อะ ทุกคนมันเยอะมากแบบ เยอะมากอะ เป็นอะไรที่น่ากลัวมาก อันนี้คือของไทยเหรอ หนูไม่รู้เหมือนกัน Royal Caribbean มันธุรกิจของประเทศอะไร Royal Caribbean เป็นเรือสำราญสัญชาติอเมริกัน อืม อ่านมาให้ กินฟูซีรีส์ค่ะวันนี้ ฟูซีรีส์เห็ดครีมครีมชีสครีมซอสอะไรไม่รู้ อร่อยมาก ร้านอะไรอ่ะ อันนี้น่าไม่น่าบอกได้ เพราะมันอยู่ใกล้หอ แต่มันอร่อยมาก แบบโคตรๆ ทุกคนเดี๋ยวต้องไปซ้อมมันนะ Have to say goodbye right now. Bye bye. ทุกคนมาบอกลาหนูเร็ว อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นไลฟ์สุดท้ายไหมก่อนที่จะอายุสิบเจ็ด แต่ว่า ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดพรุ่งนี้จะมาไลฟ์นะ เพราะว่าไปย้อมสีผมมาใหม่ก็อยากให้ทุกคนดู ไม่มีอะไรผิดพลาดนะ แล้วก็วันที่สี่หนูมาไลฟ์ดึกๆนะทุกคน maybe สามทุ่มสี่ทุ่มบ๊ายบายไปก่อนนะไปสนามบินละ จู้จู้ enjoy นะ ปิดแอร์ก่อน หนูต้องปีนขึ้นไปปิดแอร์อุ๊ย คอยแล้วกัน บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย แฮปลงนะครับ มาแฮปในไลฟ์เร็ว บ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคน ขอบคุณที่เข้ามาดู ขอบคุณที่ เข้ามา ฟังหนูพูดอะไรกันไม่รู้ <laughs> เว้ยแต่ทุกคนชอบอันนี้ไหม special thanks ที่หนูเขียนให้ทุกคน หนูแบบ หนูเขียนแล้วหนูก็ร้องไห้ ตลกอะ เจอกันครับตั้งใจสอบ หนูเขียนแล้วหนูก็เปิดเพลงกำไลข้อเท้าไปด้วยหนูก็ร้องไห้ <laughs> บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ